ສະຖານີລົດໄຟລາວຈີນນະຄອນຫຼວງ <laughs> ພາສາພາສາຈີນວ່າຈັ່ງໃດອັນນັ້ນແມ່ນຫຍັງຢູ່ເທິງ
万象。
万象
嗯
ເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນຊື່ ໆຄິດວ່າສະຖານີລົดໄຟ
嗯
万象 ແຕ່ແປນຳອັນນັ້ນເດເນາະນະຄອນຫຼວງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ยิ่งใหญ่อลังการ มาครั้งแรก ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่ง <laughs> คึกคืนขนาดห้าโมงครึ่งคึกคืนขนาด อันนี้คนคนที่ไป เป็นจังไดตื่นเต้นบ่ <laughs> สิได้ไปจีน ตื่นเต้น ตื่นเต้นเมื่อคืนนอนบ่หลับ <laughs> ตื่นเต้นเมื่อคืนเพิ่นว่า ขนาดคนบ่ไปก็ยังตื่นเต้นนำเพิ่น ตื่นเต้นย้อนหยัง ตื่นเต้นย้อน อยากเห็นสถานีรถไฟ โตข้างในเขาเจ้ายังบ่ให้เราเข้าไปเทื่อเนาะ เจ้าเช็คปีจั่งเข้า งามกว่าสนามบินซ้ำเอาไปเอามา <laughs> เฮ้ย เราต้องมาบูลลี่กัน <laughs> ลืมอะไรอยู่ ลืมว่าไลฟ์สดเด้อค่ะ sorry sorry ค่ะ ชมบรรยากาศอ้อมรอบตรงนี้ คือยิ่งใหญ่อลังการ เบิ่งแต่เห็นเขาเจ้าอันน่ะเอารูปลงก็ว่างามแล้วมาตัวจริงงามกว่าในรูปจ้า ตัวนี้แม่นอิหยัง รอปีรอซื้อคิวซื้อปีวะ
ซื้อปี ขายปี
อ๋อ คันเราซื้อออนไลน์แล้วเด้
จักบ่ฮู้นะ
บ่ได้ถ่ายอยู่นี่ติ
บ่ถ้า
เอ้ยได้ปีแล้วว่ะ
อ่าซื้อออนไลน์
โอ้ มีแต่ลองถามเขาอยู่ข้างในเขาเจ้าบ่มาเอาอยู่นี่
แม่น
อ๋อจังหน่อยแล้วก็หุ่นหน่อยนึงแล้วก็ช่วงเขาเจ้า
อ๋อ ตัวนี้มันอิหยังวะรายการในการออกเดินทางประมาณนั้นหม้องซื้อปี Ticket.
ตรงนี้มันรอนั่งรอ รอไปรอกลับอะไรประมาณนั้น บริการขายขนมตอนเช้า อันนี้คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร อ๋อ บ่อนกดปี้คือบ่อนบ่อนเขาเจ้าก็เช็กบิลก่อนจะออกเดินทางประมาณนั้นคิดว่า เดาเอา <laughs> บ่เคยไป <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งเขาเฮ็ดอิหยัง โอ้บ่แม่นอันนั้นว่ารถไฟ น่าจะแม่นคิดว่า จอดอยู่หั้นแม่นบ่หรือว่ารางมันซื่อๆบ่เห็นบ่ยังบ่เห็นคัก โอเค เบิ่งความมาเช้าของนาง ดวงดวงจันทร์ยังลอยอยู่เทิงฟ้าเลยค่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปรอ ไปรอเอาบิลก่อน เข้าห้องอิหยัง ticket เออ เอาปี <laughs> รอเอาปี นี่แท้น้ำกัดอยู่บ่แล้วยอดป่าหั่นเด้ <laughs> น้ำกัดยอดป่าหลายเด้อยู่อารมณ์ใจหลายบ่อนเที่ยว หกโมงกว่าแล้วคนทยอยมาแล้วบัดนี้ บัดมาตอนมื้อเช้ามืดๆหั้นบ่มีคนจ้า มาเช้าเกิน ตื่นสี่โมงแล้วก็ออกมา ออกมาฮอดพี้ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงยัง <laughs> แต่ว่าโชคดีเขาเปิดแล้ว
คึกคื้นคึกคื้น
เข้ามาได้แต่ว่ามืด ยังมืดอยู่ตอนนี้คนกำลังทยอยมาตอนนี้ ความจริงมาประมาณนี้ก็โอเคประมาณหกโมงกว่า หกโมงไปเช้าหกโมงครึ่งประมาณนี้ก็โอเคอยู่ คนก็ยังบ่หลายพอดี ตอนนี้เพิ่นก็ได้บัตรแล้วจ้า ต่อคิว ต่อคิวเข้าไปข้างในจ้ะ ซึ่งในตอนนี้อีฉันก็จะกลับ และก็แล่นข้ามทาง <laughs> ย้านรถมา อากาศคือเย็นมากก็ใกล้ล้านตัว ถือว่าเป็นการสำเร็จภารกิจ ในการมาส่งคนกลับจีนมื้อนี้ ก่อนเรากลับ คืองามแรงตัวจริงคืองามแรงแต่ว่าตอนนี้ บ๊ายบายไปละ